อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม รายวิชาอิสลามศึกษา เรื่องมารยาทก่อนเข้าและออกจากมัสยิด คุณครูนูริฮะห์ วานิ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมารยาทก่อนเข้ามัสยิดและออกจากมัสยิด พร้อมกันหรือยังคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ มารยาทก่อนเข้าและออกจากมัสยิด ควรปฏิบัติดังนี้นะคะ เด็กๆ 1. อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด 2. อาบน้ำละหมาด 3. แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด จำไว้นะคะเด็กๆ แล้วก่อนจะเข้ามัสยิดนะคะ เราจะต้องก้าวเท้าขวาก่อนเสมอนะคะ แล้วก็อ่านดุอาดังนี้นะคะ อัลลอฮุมมัฟตะฮลี อับวาบะเราะห์มะติก ความว่า โอ้อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดทรงเปิดประตูแห่งความเมตตาของพระองค์แก่ฉันด้วยเถิด และเมื่อจะออกจากมัสยิด ให้ก้าวเท้าซ้ายก่อนเสมอนะคะ พร้อมกับอ่านดุอาดังต่อไปนี้ อัลลอฮุมมะอินนี อัสอะลุกะ มินฟัดลิก ความว่า โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความโปรดปรานจากพระองค์ ค่ะเด็กๆ เราก็เรียนรู้กันแล้วนะคะ ว่ามารยาทก่อนเข้ามัสยิดและออกจากมัสยิดเราต้องทำยังไง อย่าลืมด้วยนะคะ ท่องจำดุอาด้วยนะคะ ทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม